สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านครับ เจอกับเราเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับบูบอลเด็ด Channel ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ครับ แนวทางฟุตบอลวันนี้ครับ ขอไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก 5 คู่ครับ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ 1 ไลค์และกดติดตามเพจบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 2 เลกแรก บานิกอัลสตาวาจากเช็กนะครับ เปิดสนามเมสกี้สตาดิโอนรับการมาเยือนลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์ครับ คู่นี้เริ่มเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ราคาบอลคู่นี้บานิกอัลสตาวาต่อปป-5ครับ ใครจะชนะคู่นี้ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 242 คน ให้เจ้าบ้านบานิกอัลสตาวามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 21% ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 31% ด้านผู้มาเยือนอย่างลีเกียวอร์ซอมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 47%ครับ สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ แมตช์นี้เป็นการเจอกันอย่างเป็นทางการนัดแรกในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกแมตช์ที่2นะครับจะเจอกันอีกทีวันที่ 1 สิงหาคม 2568 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นบานิกออลสตาวาพวกเขาประเดิมเกมลีก นัดแรกก็ปาชัยต่อโบฮีเมียนไป1-0ครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลีเกียวอร์ซอพวกเขาทำผลงานได้ดี ชนะในรายการนี้ไป 2 นัดติดต่อกันครับ แถมเพิ่งคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพโปแลนด์มาครองได้หมาดๆอีกด้วยครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอครับ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่าลีเกียวอร์ซอทำผลงานได้ดีมากกว่า แถมพวกเขาก็เป็นทีมแกร่งของลีกอีกด้วยครับ เกมนี้น่าจะสู้กับทางเจ้าบ้านได้อย่างสนุกสูสี ดังนั้นอยู่รองดีกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลีเกียวอร์ซอบุกมายันเสมอบานิกออลสตาวาไป1-1วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก รอบ 2 เลกแรก มิดทิลแลนด์จากเดนมาร์กเปิดสนาม MCS Arena รับการมาเยือนฮิเบอร์เนียนจากสกอตแลนด์ครับ คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้มิดทิลแลนด์ต่อ 1.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 227 คน ให้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 53%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 22%ด้านผู้มาเยือน อย่างฮิเบอร์เนียนมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 25%การพบกันของ 2 ทีมนี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เกมนี้จะเป็นนัดแรกที่พบกันในรายการนี้อย่างเป็นทางการครับ และนัดที่2นะครับจะไปเตะกันที่บ้านของฮิเบอร์เนียนนะครับวันที่ 1 สิงหาคม 2568 วิเคราะห์บอลคู่นี้ครับ ส่วนตัวมองว่าฮิเบอร์เนียนไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอน แม้ว่าผลงานพวกเขายังไม่มีเกมลีกอย่างเป็นทางการให้ลงเตะ แถมฟอร์มช่วงอุ่นเครื่องดูไม่จืดอีกด้วยครับ แต่ถึงอย่างนั้นจะเห็นว่าทีมที่พวกเขาเจอถือว่าเหนือชั้นกว่าทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์นมัธอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมและโบตันครับ จึงมองว่าพวกเขาน่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีไม่มากก็น้อยและส่งผลให้ทีมเยือนวันนี้พร้อมสู้สุดใจแน่นอนครับ ขณะที่มิดทิลแลนด์เจ้าบ้านเองชื่อชั้นและขุมกำลังก็ถือว่าเหนือกว่าก็จริง แต่อย่างที่ทราบกันดีครับ พวกเขาออกสตาร์ทนัดแรกมาด้วยผลเสมอแถมเป็นเกมที่เตะกัน 2 นัดอีกด้วย มองดูแล้วเกมนี้น่าจะทำได้ดีที่สุดคือเฉือนชนะแบบหวุดหวิดครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้มิดทิลแลนด์ต่อ 1.25 ส่วนตัวมองว่าดูสูงไปหน่อยครับ ถ้าดูจากฟอร์มในช่วงโค้งแรกที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนัก บวกกับคู่แข่งมาจากต่างลีกต่างแดนอีกด้วยครับ ยิ่งทำให้โอกาสกินเต็มมีน้อยลงไปโดยปริยายครับ ผลที่คาดของเกมนี้ครับ ผู้มาเยือนอย่างฮิเบอร์เนียนบุกมายันเสมอมิดทิลแลนด์ได้ 2 ประตูต่อ 2 วางสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ 3 วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก รอบ 2 เลกแรก เลฟสกี้โซเฟียจากบัลแกเรียเปิดสนามสตาดิโอนจอร์จี้อัลสปาลูออฟรับการมาเยือนสปอร์ติ้งบาก้าจากโปรตุเกสครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้สปอร์ติ้งบาก้าต่อ 0.75 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 232 คนครับ ให้เจ้าบ้านเลฟสกี้โซเฟียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 28%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 23%ด้านผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบาก้ามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 49%ครับ คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในทุกรายการ รายการนี้ครับจะเป็นการเจอกันแบบทางการครั้งแรกนะครับ นัดที่ 2 จะไปเตะกันที่บ้านสปอร์ติ้งบาก้าวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ พรีวิวก่อนเกม by Joker Nut บอลคู่นี้เลือกจิ้มได้เลยว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จครับ ซึ่งทีมนั้นก็คือ Sporting Braga ยอดทีมจากโปรตุเกส แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่เปิดฤดูกาลก็ตามครับ แต่การที่พวกเขาคว้าชัยชนะได้ทั้ง 5 นัดที่ลงเตะในช่วงปรีซีซั่นแถมแต่ละทีมที่เจอก็ถือว่าตึงมือทั้งนั้นครับ ซึ่งต่างกับคู่แข่งในวันนี้ครับที่อ่อนชั้นอ่อนเชิงกว่าเยอะ จึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้ มีดีพอบุกเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนทางเจ้าบ้านเลฟสกี้โซเฟียครับ กว่าจะผ่านรอบแรกมาได้ก็ต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเนื่องจากต้องเตะจุดโทษเพื่อหาทีมเข้ารอบแถมวันนี้เจอกับคู่แข่งที่เหนือชั้นกว่า ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รอแพ้คาบ้านสถานเดียวครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ Sporting Braga ต่อ 0.75 ถือว่าสมเหตุสมผลซะเหลือเกิน ถ้าดูจากชื่อชั้นและข้อได้เปรียบในทุกด้านมั่นใจว่า สกอร์แรกมายังไงก็ไหลเป็นน้ำแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้สปอร์ติ้งบราก้าบุกมาเอาชนะเลฟสกี้โซเฟียได้ 3 ประตูต่อ 1 วางสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ 4 วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก อันเดอร์เลชจากเบลเยียมเปิดสนามลอสโตปาร์ครับการมาเยือนฮักเคนจากสวีเดน คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1ตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้อันเดอร์เลชต่อ 1.25 -10 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 168 คน ให้เจ้าบ้านอันเดอร์เลชมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 58%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 21%ด้านผู้มาเยือนอย่างฮักเคนมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 21% สถิติการพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่เป็นการเจอกันนัดแรกอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่2นะครับจะไปเตะกันที่บ้านของฮักเคนวันที่ 1 สิงหาคม 2568 พรีวิวก่อนเกม by JK11 ล้มโต๊ะ VIP น่าจะเป็นเกมที่เปิดฉากแรกกันสนุกเพราะเป็นบอลเกมรุกจัดจ้านทั้งคู่ครับทว่าเจ้าถิ่นอันเดอร์เลชดูดีมีแววเปิดรังกุมความได้เปรียบก่อนในเลกแรกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเอง หรือศักยภาพของทีมและมาตรฐานของลีกที่สูงกว่าพอสมควรครับ เชื่อว่าผ่านแบบนี้ไปได้แบบไม่ต้องเสียว และที่สำคัญคือต้องทุนสกอร์ให้มากพอที่จะซื้อเกมรับในเลก 2 ได้ ขณะเดียวกันครับทีมเยือนฮักเคน2เกมท้ายที่ลงเล่นในทุกรายการจบลงด้วยผลเสมอทั้ง 2 ครั้งครับ ซึ่งรอบล่าสุดที่เอาชนะสปาร์ตักเตอร์นาวาด้วยสกอร์ 3-2 ก็เกือบจะต้องต่อเวลาพิเศษกันแล้วครับ หากไม่ได้ลูกตีเสมอในช่วงนาทีบาป 90+6 ดูทรงแล้วจากสภาพนี้น่าจะเสียเจ้าถิ่นกินนิ่มตามคาดครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้เจ้าบ้านอันเดอร์เลชเอาชนะทีมเยือนอย่างฮักเคนไป 3-1 วางสกอร์สูงครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ คู่ที่ 5 ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก เบซิกตัสจากตุรกีเปิดสนาม ตูปราสตาร์ยูมูรับการมาเยือนชัคตาโดเนตจากยูเครนครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 1ตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้เบซิกตัสต่อเสมอ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 415 คน ให้เจ้าบ้านเบซิกตัสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 18%ด้านชัคตาโดเนตมีเปอร์เซ็นต์มาเอาชนะอยู่ที่ 22%สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 3 นัดนะครับ เสมอกัน 1 นัด เป็นทางด้านชัคตาโดเนตเอาชนะไปได้ 2 นัด นัดต่อไปที่จะเจอกันของคู่นี้จะเจอกันวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ บ้านของชัคตาโดเนต พรีวิวก่อนเกม by JK11 น่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกสูสีครับ และยังเชื่อว่าเจ้าบ้านเบซิตัสน่าจะเก็บชัยไปได้ก่อนในเลกแรก แม้ในช่วง pre-season ของพวกเขาครับจะค่อนข้างทุลักทุเลนิดหน่อย แต่ก็ใช้วัดอะไรมากไม่ได้ทว่าสำหรับเกมอย่างเป็นทางการหนแรกในซีซั่นนี้บอกเลยว่ากุนซือโอเล่กุนน่าโซชา เตรียมเล่นใหญ่ใส่สุดแน่นอนครับขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างชัคตาโดเนตผ่านอิลเวสมาได้แบบสบายเท้าสุดๆครับ แต่เลข 2 ทำได้เพียงบุกเจ้า 0-0 ครับ ซึ่งควรน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าวะ เชื่อว่าหากเจอกันจริงๆครับ ตัวจริงดูทรงแล้วคงไม่รอดครับ แนะนำว่าถือหางเจ้าถิ่นกินนิ่มกว่า สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เบซิกตัสเปิดบ้านเอาชนะชัคตาโดเน็ตไปได้ 3-1 วางสกอร์สูงนะครับ โอเคนะครับผมจบครบถ้วนกระบวนความทั้ง 5 คู่นะครับ มีคู่ไหนกันบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ ไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 2 เลกแรก คู่แรกครับ บานิกออสตาวาเปิดบ้านรับการมาเยือนลีเกียวอร์ซอครับ คู่นี้เจ้าบ้านบานิกออสตาวาต่อปป-5ผมให้เสมอกันในเวลา1-1ครับวางสกอร์ต่ำคู่ที่ 2 มิดทิลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนฮิเบอร์เนียน คู่นี้มิดทิลแลนด์เจ้าบ้านต่อ 1.25 ผมให้เสมอกันในเวลา2-2ครับวางสกอร์สูง คู่ที่ 3 เลฟสกี้โซเฟียเปิดบ้านรับการมาเยือนสปอร์ติ้งบาก้าคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบาก้าต่อ 0.75 ผมให้ผู้มาเยือนสปอร์ติ้งบาก้าชนะไป3-1วางสกอร์สูงครับคู่ที่ 4 อันเดอร์เลสเปิดบ้านรับการมาเยือนฮักเคนคู่นี้เจ้าบ้านต่อ 1.25 นะครับผมให้เจ้าบ้านอันเดอร์เลสชนะไป3-1วางสกอร์สูงครับและคู่ที่ 5 เบซิกตัสเปิดบ้านรับการมาเยือนชัคตาโดเน็ตคู่นี้บอลราคาเสมอนะครับผมให้เบซิกตัสชนะไป3-1วางสกอร์สูงอีกเช่นเคยครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันได้ตามชอบตามสบายเลยครับและอย่าลืมนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับโชคดีและกัน